ปืนใหญ่ฆ่าไม่ตายยิงประตูชัยนาทีบาปเอาชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง แรชฟอร์ดช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮอตจัดหนึ่งแอสซิสต์ช่วยบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะโซเซดาด สองหนึ่ง เอซีมิลานฟอร์มดีเปิดบ้านชนะนาโปลี สองหนึ่ง แล้วก็ชาบีเฮนเดสนะครับล่าสุดสนใจคุมทีมแมนยูวันนี้ สี่ ข่าวมันๆเลยเริ่มที่ข่าวแรกก่อนแล้วกันโอ้โหเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลเกือบแพ้นะครับเจอกับนิวคาสเซิลซึ่งในเกมเป็นฝั่งนิวคาสเซิลขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากนิกวอเทอร์มาเดอร์นะครับในช่วงครึ่งแรกสุดท้ายครึ่งหลังช่วงท้ายเกมอาร์เซนอลเร่งเครื่องได้มิเกลมิริโนยิงตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบสี่ สุดท้ายนาทีบาปนะครับได้กาเบรียลมากันเยสโขกประตูชัยเป็น สองหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลคว้า สาม แต้มล้ำค่าเลย คู่ต่อมาครับบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะเรอัลโซเซดาด สองหนึ่ง ซึ่งในเกมเป็นฝั่งโซเซดาดขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากโอริโอโซล่าแล้วก็บาร์ซ่ามาตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง จากชุนกุนเด้นะครับคนแอสซิสต์เป็นมาคัสแรชฟอร์ดเจ้าเก่า แล้วพอมาครึ่งหลังนะครับบาร์ซ่ามาได้ประตูชัยจากริวันดอฟสกี้เป็น สองหนึ่ง คว้า สาม แต้มล้ำค่าเลย คู่ต่อมาครับเอซีมิลานเปิดบ้านชนะนาโปลี สองหนึ่ง นะครับโอ้โหเกมนี้โคตรเดือดเลย ซึ่งในเกมเป็นฝั่งเอซีมิลานนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับจากอเล็กซิสซาลามาเกอร์นะครับช่วงต้นเกมเลย แล้วก็บวกเพิ่มเป็น สองศูนย์ จากคริสเตียนพูลิสิตสุดท้ายครึ่งหลังมีจุดเปลี่ยนนะครับเอซีมิลานเหลือ สิบ คนนะครับเนื่องจากเอตูปิยานเนี่ยไปดึงนักเตะนาโปลีในกรอบเขตโทษก็เรียบร้อยเลยเป็นจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นเควินเดอบรอยน์สังหารจุดโทษเข้าไปนะครับแต่เรียกว่านาโปลีก็พยายามเร่งแต่มิลานโอ้โหแพ้เกมรับโคตรแน่นเลยจบเกมที่ สองหนึ่ง เป็นเอซีมิลานคว้าชัยไป ปิดท้ายที่ข่าวนี้นะครับล่าสุดชาบีเฮนเดสนะครับพร้อมที่จะรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูทันที ต่อให้ทีมไม่ได้ไปแข่งบอลยุโรปก็ตามเนี่ยซึ่งตอนนี้พี่แกกำลังศึกษาแล้วก็ติดตามพรีเมียร์ลีกอยู่ นอกจากนี้มีทางอัลอินิฮัดนะครับกำลังเร่งพูดคุยกับชาบีเฮนเดสอีกด้วยนะครับซึ่งทางเอนิฮัดเนี่ยเพิ่งปลดโลลงบองไปก็รอดูว่าชาบีเฮนเดสจะไปทีมไหนแล้วถ้ามาแมนยูจริงเนี่ยบอร์ดบริหารแมนยูจะเอาชาบีเฮนเดสไหมเนื่องจากล่าสุดก็มีข่าวว่าบอร์ดเนี่ยพร้อมสนับสนุนอโมริมเต็มที่เลยจนจบฤดูกาลและจะประเมินอีกทีว่าสั้นอ่ะรอติดตามนะครับ